เรามี เนื้อไก่เหลืออีกแล้วครับเริ่มมาล้วนไว้อย่ามันเสีย เดี๋ยวเฮ็ดเมนูให้เบิ่งครับข้าวเหลือตั้งแต่ เฮ็ดผัดกะเพราไก่กับแม่
โอ้มันจะบ่เสีย
<laughs> แต่ว่าแซ่บแม่ สิเปลี่ยนเมนูใหม่ครับมื้อนี้ไอ้เต้าปั้นล่ะ เต้าปั้นมันหายแล้วบ่นี่ เดี๋ยวจะซื้อยาถ่ายพยาธิมาให้มันกินไอ้ท้องอืดไวๆ เฮ้ยเอาแนวมาให้กินมั้งก็ได้แม่กินได้บ่มื้อนี้
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้ว
กินแล้ว
ครับรอเบิ่งเมนูครับ ว่าสิเฮ็ดหยังมื้อนี้ ปั้นมาซั่นบ่เฮิ่น
นอนตื่นเลยนอนมาแต่วัดพุ่น
แซ่บมาแต่วัดบ่
จ้า
เพิ่นเขาปั้นเพิ่นดีใจเฮ็ดเอ้า
โอ
ง่วงนอนแล้ว
้ ยังบ่ตื่น
บ่
อืม
เฮ้ย
อุ้ย
ตาปั้นอุตส่าห์มาหาแสบด้วยเนี่ยเนาะ ไอ้ปั้นอุตส่าห์มาเล่นด้วยนะเนี่ยนะ อาอยู่หลังบ้านกำลังสิผัดข้าวสู่กิน แสบกินข้าวผัดนะเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรในกระเป๋ากระเป๋าหล่อเลยหล่อเลย แต่บดี
เฮ็ดสองเมนูครับมื้อนี้ เฮ็ดผัดหมี่กับข้าวผัด รอเบิ่งครับแซ่บๆให้ข้าวปั้นชิมด้วยนะ แต่ไอ้ข้าวปั้นชิมด้วยนะแสบมากไปหาแสบไปเร็วพยานนี่ตึงปั้นเร็วไปเบิ่งกันนะไป เบิ่งกันนะแสบนี่มิ โอ้ย รอเบิ่งครับกำลังเตรียมของ ครับเดี๋ยวรับเมนูแรกก่อนครับ เมนูแรกเลยนี่นะ ข้าวปั้นนอนอยู่ใต้ตาราง ข้าวผัดครับ แรก เฮ็ดสองเมนูครับมื้อนี้ทั้งผัดหมี่ทั้งข้าวผัด ผัดกระเทียมให้หอมๆ อู้ โอเค ทางนี้เล็กน้อย ผมเป็นเชฟกระทะเหล็กครับมือนี้ เฮ้ยปั้นยังไปซูนกล้องมันเลยโอ้หอมสันบ่ หอมสันบ่ ปั้นไปกินน้ำอยู่เลย ให้ปั้นกินน้ำอยู่ใจเย็นๆ เขาเหลือแต่มือผัดกะเพรากับแม่ กะเพราเค็มๆ เนื้อไก่ตับห่อก็เยอะแยะ ว้ายอย่ามามองน้ำไหลเถอะ เบิ่งท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมหิวหนัก ใจเย็นก่อนเว้ย ท่านผู้ชมปั้นหิวจัดนะเนี่ยนะ ไข่ครับ ผัดต้องมีไข่อยู่แล้ว ปั้นหอมบ่ ปั้นสิกินน้ำบ่ใส่เนื้ออีกกัน เนื้ออีก ใส่เขาลงไปครับ จัดแน่นอนเลยเมนู ดูคุกยากครับลุงเทียบ เราลำบากตอนคุกเนี่ยนะครับ แม่ครับเตรียมของไปตลาดด้วย เย็นๆผัดเขา มันมีกินกระทะไม่ใหม่ติดแซ่บครับ ผัด โอเคสวัสดีครับที่นี่ พอดีเพื่อนโรเจอร์มาเยี่ยมอีกแล้วครับ
กูลืมน้
ทักทาย
สวัสดีครับ
แนะนำ สวัสดีครับ พอดีกำลังเฮ็ดกับข้าวครับพอดีเดี๋ยวพาออกไปเล่นทุ่งนาครับจักหน่อยนี่เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศทุ่งนา
ทุ่งนาออลโลม
เดี๋ยวให้เพื่อนนายไปซื้อเหล้าก่อนช่วงนี้ไปซื้อเหล้ามา
โบแม่นอยู่
เดี๋ยวกินข้าวจักคำก่อนเฮ็ดแต่ผัดข้าวแล้วก็พอก็ได้เทไว้ก่อนนะ ว่าจะผัดหมี่ให้แม่กินพร้อม
คือ มีรถไปวะ
มอไซค์ขี่มังมาจ้ะ
ขี่มอไซค์มามันยากมันหนักกูอยากขี่เนี่ยมันหลบ
ลืมไม่ใช่หรอแก้วมาแน่
มึงว่ามึงมีคนบอก
น่ะไม่เชื่อ
Speak อังกฤษ
ข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมู
ฝรั่งฝรั่ง บ่ จัก
No have.
บ่รู้อีก
ไม่รู้
ภาษาบ้านเจ้าของ
No have.
เรียกเพื่อนมัน
ปรุงรสครับอันนี้ Tomato
Tomato.
ครับผม ซอสมะเขือเทศ
ยิงเอาไว้ขี้แตก
คือไก่ได้เลยโตเลย
ซอสถั่วเหลืองครับนี่
หน้าตา
ซอสสีเหลืองใส่อีนี่
นี่ยังครับ
โอ้ยตาภูเขาตัวนี้
บอกภูเขา
โอ้
มันสำปะหลัง
อิโนโมโตะ
Tomato. Salt.
สุรส
No, salt.
ซอ เออโทษ
Only.
นี่ อันนั้นชูรสด้วยนะ OMG
Oh, sugar.
เออ
Sugar. Salt.
เออ มั่ว
ว่านี่อันนี้
เออ
น้ำตาลก็เลยทั้งหมด สวีทบ่
น้ำตาล ฝรั่ง
ใส่ทุกอย่างเลย
Sugar.
สุกะ
Sugar.
สุกะ
Sweet.
มันคือเป็นก้อนแต่สุกะ มันคือเป็นผง
อันนี้พริกไทย
พริกไทย
Pepper.
ผักผัก
Pepper.
ผักผักโอเคโอเค
อันนี้ยังคุกคุกคุก
โคเลโคเล
ใส่ต้นหอมลงไปครับ แล้วกิน ซีอิ๊วดำแป้งสีอีกหน่อยจังหอม อันมาแกงกินกับนะเพื่อน เอา ต้องแตงครับมาแกง หาเรากันช่วงนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมือสีฟ้า จะน่ายไปต้มถุงอยู่ข้างหน้าครับ เพิ่งหน้ามันยังต้ม ในอื่นที่บ้านเขามือนี้วันศีลพอดี ที่เรียกว่าอยู่บ้านมือวันติดวันศีล
Cucumber.
ที่ผม แก่หอนไหม
แก้ไป นั่นไปเพื่อน
เดี๋ยว
เลมอนกับผักหอมบัว
Lemon.
หอมบัว
ตอนนี้
อาเนียน อาเนียน ตอนเขาพร้อมดิดีกันเนี่ย
สอนหลานยังได้ซึมซับเดี๋ยวได้บอกลูกบอกหลานต่อไป มีหมู ฝรั่งก็ดีอย่างนี้แหละครับได้สอนเรียนรู้ภาษา ฟุดฟิตฟอไฟไปนำกัน
พูดกับพี่ ต้องถอด
เอาบัตรชีเป็นเขาสองบัตรเนี่ย ครับ
ท้องทอง ท้องทอง เจ็บหนักเลยฮะเราเจ็บ
เค็ม แต่ดี ชิมชิม ยับผมว่าเลยไหมล่ะไก่ว่าเลย
ว่าขัดเนี่ยเราเจ็บ
เออ ปิดไฟเลย พูด
จะร้อนจะร้อน
ฮ้อนฮ้อน
เออ
ฮ้อนบ่ เอาน้ำแข็ง
แต่แซ่บต้อง เพิ่มอีกนี่ บีบน้ำลงอีก
เลมอนเพีย
เออ
ไปเอาไปสัตว์โคกูเด้อ
ปิดแล้ว และโอ้กินแบบฝรั่งเลย บีบน้ำลงอีกว่าจะได้กินเขาก็แม่ได้กินเหล้าลงครับมื้อนี้ ถ้ามื้อนี้ออกไปทายทำทงหน้าครับนัดกันหมู่ไว้แล้ว เดี๋ยวไปกินเหล้าอยู่ทงหน้าหน่อยบรรยากาศได้ยังว่าเฮ็ดกินมาแลง อีสานอีสานบ้านของเรา
โอเค
ติดใจบ่ว่าที่นี่
ติดแจนอยู่เขา
<laughs>
เออกินว่าทำแซ่บ เอาแซ่บไปกินดิ เอาไปชิกิเอาไป
เอาหุ่น รถเจอว่าหมูเลยบ่เนื้อไก่เด้นี่ ชิคเก้นเนี่ยมัน
ข้าวผัดชิคเก้น
ภาษาไทยว่าไก่ ไก่ไก่ไก่ไก
เขาบอกว่าภาษาอังกฤษผมบอกไทยไทย
่ <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปเขาวางเด้ภาษาอังกฤษมอนถามมึงกันนะ
ไอ้หู
<laughs> โอเค ใส่ตู้เย็นไหมวะกินเน่าก่อน เนี่ยไก่เรื่องพวกไร
ไปว่าแล้วเมียท่านแข็งแรงอยู่ไปสารคามมาเลย
รถไก่ลำบากเด้อไปเที่ยวเพิ่นไปหนีจากเฮียนได้ผม
นี่เลย
ถ้าละเด้อหนีเขาอยู่ตมน้ำหนาแล้วมันยากอยู่ไปหาเหรียญเจอบ่
โอ้ยกินเรา
เอามากันเลยลืมตัวนี้ เป้าเลยเป็นแบบไงนี่อยู่ ดิ่งดิ่งมาที่นี่ อ๋อยังไทยอยู่ตัวนี้ <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับ โรเจอร์จะชิมนะครับ
Good.
Good yummy yummy บอล
ครับมามา ครับ
เจอยายตึงแล้วเจอคนดังคนดังเจอคนดังแล้วที่นี่ จะตักฝากแม่ยักษ์สอนก็ แซ่บได้นี่แม่ เดี๋ยวชิมให้แม่สิเข้มคือหลอกวิญญาณวะ ซื้อหมูมารอบหน้ายังซื้อไก่บดมาซื้อ แซ่บอยู่เฮ็ดบ่แซ่บบ่ซื้อหรอกบางอย่างมันเข้มโพด ก็แซ่บนั่นล่ะเราก็ใส่ข้าวนิดหน่อยโอ้ข้าวหลายๆเอากับนิดหน่อยเอา
โอ้ยได้งูสิงตัวใหญ่
นี่แซ่บเลยบัดที่นี้
ได้งูสิงตัวใหญ่
ไปเสิร์ฟม่อมกันนะครับ <laughs> ม่อมบ่ เอาแม่ ชิมให้ได้แม่ สายเฮ็ดให้สุดฝีมือได้รอบนี้ เออลืมตัวนี้ของให้ปั้นกินน้ำแน่นั่น
แม่เราบ่มี
เออมันอยากออกมันกินหอมเฮาผัดลงเลียนออกมาซองเบิ่งแหม เฮากล่องทายอยากอายพร้อมเด้ลี่
ขึ้นมาแล้วกันเพื่อนเพื่อน
ใช่
เพิ่นขึ้นแล้วตารางเรา
จักเคยว่าเฮาทาย ลี่เลย
แล้วเป็นลูกมา
ปั้นเดี๋ยวตักให้เราเหลือก็กินกับหมูก่อน ข้าวผัดโอเคอยู่หอยข้าวผัดแต่บ่มีมะเขือเทศซื้อมะเขือเทศมะนาวพริกมาไว้รอบหน้า แม่บอกว่าแซ่บอยู่ครับรอบนี้ใส่ละเขาปั้นจากอายลี่เลยบ่ โอ้ยใส่ คุณได้หมองนอนหมองไม่บ่ให้ปั้นกินน้ำแน่นั่น เฮ้ยไอ้ขี้ฉลาดแกมโกงเหรอ อยากกินกับทำทาบ่อยากคือเล่นหนีมาคือ
แล้วแม่อาบน้ำอ่ะ
ไปนอนยังอยู่ขี้ดินมันสกปรกนั่นยังเย็นบ่ เดี๋ยวไปชิมให้เบิ่งครับที่นี่
ยายนี่บ่ใช่ล่ะ ใช่ล่ะเฮ้ย
เดี๋ยวชิม
นี่บ่เอ้ย
เอารส
แม่นบ่นี่
เออ
ไปส่งมื้ออื่นนี่เรียบร้อยเลยนี่
นั่นละลงไปรส โอ้โรเจอร์อร่อยมากโอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก
อันนี้ อันนี้ส่งไปแล้วก็ตามอ่านเห็น
แต่มื้อนี้เดี๋ยวจะออกไปทงให้เบิ่ง
ส่ง
โอ้ต้องเพิ่มมะนาวหอมๆโอ้สิดีตาแล้ว ส่งไปแล้ววะ
ส่งแล้ว
ลงไปละไปละ
กินอิ่มไปนอนเว้น กินอิ่ม
<laughs> คือเร่งแต่เนาะเราเจอญาติอิ่มอยู่นี่เดี๋ยวซิเบิ่งคำหนึ่งครับ
อร่อยอร่อยบ่ กินเราได้ตามสบายเพิ่นนี่
ใส่บักพริก บ่กินรอเดี๋ยวจะได้ออกไปลำบากได้ไปย่างได้บ่ทีนี้ นั่งอยู่เถียงเย็นๆมีแต่ว่ามีบรรยากาศดีมาก
โอ้ย เอามาพอแจงพอแล้ว
แน่น
บ่หาย่างไก่เด้นี่ เอาเสียมเอาหยังไป
ยอด ใส่พริกเครื่องหน่วย เดี๋ยวไม่อยู่ เดี๋ยวเมียหลวงฝากมาหลวงใหญ่เลย
เนี่ย
เสียม ครับถึงก็ต้นหอม แบบนี้ มันพวกเจอมักนะ หอมใหม่ๆขึ้นมา กี่ข้ามครับเดี๋ยวกินเราไว้ กลับมาครับ ใส่ผัดเขา จิ้มแบบเมื่อ
ฮะ
จิ้มแบบเมื่อ
หมดแล้ว
เอาละนะครับมา
เจ๊แซ่ไหนล่ะ
ใส่มันครบเขาเยอะให้ของน้ำน้ำ เอาเดี๋ยวใส่ มันสิแซ่บใส่ของน้ำน้ำนี่พริก กับผักบัวน้ำ สุดยอดเลยเพื่อน
เนี่ยเราลืมเลยเงี้ยก็เจออยู่ เนี่ย มันต้องบีบมันก็สมเลยเจ้า ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ไปโกโก้แล้ว ยก
เอาแซงก็สมแล้วเนาะ
พอดีไหมผสมเจอผ้าเห็นนะ
ส้ม
ส้ม เยี่ยมครับในการ ก็ต้นหอม เอาไปทงมาที่นี่เขา ยังสุดนักเดินป่าก่อนไปที่นี่ เจอกันคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวรถเจอรถจอดเลย